สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุทุกคนนะครับผม พบกันมื้อนี้ก็อยู่ไร่อยู่นาต่อครับผม เบิ่ง มาหว่านข้าวอีก ก็เหลืออยู่นี่อีก อีกสี่แปลงครับผมยังบ่ทันหว่าน แล้งว่าหันก็แล้งครับ จนข้าวจนเหี่ยวจนตายก็มี นี่ก็เหลือแปลงนี่ใกล้ๆถึงหน้าแล้วครับผม ว่าอีก ทางพูนอีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง ทางทิศตะวันตก อันนี้ก็ยังบ่ทันไถ ซุ่มหว่านก่อน ฝนตกบางหันก็ ตกบ่แห้งครับผมตกพอลิ่นๆตกพอเปียกอยู่ก็พอเปียกอยู่หรอกว่าแต่ว่า มันบ่พอสิมีน้ำมาขัง นี่ก็สิว่าสิหว่านนี่ให้แล้ว แล้วก็สิขึ้นไปพูนอีกพี่น้องพุ่น พุ่นล่ะครับไกลๆพุ่น รอบสองพี่น้องครับผม ข้าวมันบ่เกิดหว่านแล้วมันบ่บ่ขึ้น ขึ้นแน่อยู่แต่ว่าขึ้นแบบบางๆหญ้าก็หลายนำ เบิ่งบรรยากาศเช้านี้ฟ้าครึ้มๆพี่น้อง มันว่าพายุเข้า แต่ได้ยินข่าวอยู่ดอกว่าบ้านอื่นก็ น้ำก็ ท่วมก็มีครับผมท่วมเขา จังว่าลุงศักดิ์จังซี่เพิ่นก็ หว่านสองรอบ รอบสองก็เข้าขึ้นแล้วล่ะแต่ว่าก็ ยังได้ปล่อยน้ำออกอยู่ว่าซั่น มันท่วมเขาเพิ่น ถ้าพี่ก็อยากได้น้ำเด้อครับผม อยากได้น้ำ แต่ว่าเขาก็ พอใส่น้ำแล้วครับผมเขาก็ได้ หญ้าก็เริ่มขึ้น หญ้าก็เริ่มขึ้นหลายแล้ว เดี๋ยวก็สิหว่านนี่ บ่แม่นหว่านหรอกครับเอาเครื่องมา เอาเครื่องมาพ่น ต้องหันก็คุ้มสตาร์ทอยู่ก็ได้เครื่องก็บ่ได้ใช้งานโดนก็สตาร์ทยากพี่น้อง เครื่องรุ่นนี้ แนะนำจักหน่อยเด้อครับผม เครื่องไอ้ เครื่องพ่นนี่ บางเครื่องก็ดีเด้อครับผมสองจังหวะ แต่ว่าเครื่องนี้นี่โอ้ยคันได้ฮ้อนสตาร์ทบ่ติดพี่น้องนี่ ถ้าฮ้อน พยายามพ่นแล้วก็อย่า บ่ต้องบ่ต้องดับเครื่องนะพี่น้อง เปิดไว้ตลอดครับผม ที่นี่ก็กินน้ำมันเด้อบัดนี้ ผมเห็นอันหมู่เขาซื้อ เขาไปพ่นเมื่อก่อนนี่ผมไปปั่นให้ป้าหน้าป้าอยู่ไกล มีฝนตกแห้ง เขาซื้อสองจังหวะกันครับผมแต่ว่าเครื่องมันเป็นเครื่อง หม้องนี้มันสิเป็นแก้วเป็นไอ้เป็นพลาสติกใสมันเป็นแก้วเป็นพลาสติกใส ตรงนี้ เครื่องก็เงียบนะครับผมเสียงบ่ดัง สตาร์ทง่ายว่าซั่น ของผมนี่โอ้ยซื้อมาเด้อพี่น้องนี่ ถ้าอยากรู้ยี่ห้อก็คอมเมนต์มาเด้อผมสิบอก สตาร์ทก็ยากครับผมอย่าเล่นเด้อครับ ถ้าท่านใด ที่ว่าอยากอยากใส่อยากซื้อก็ แล้วเนาะครับผม อ่านก็ได้พ่นได้พ่นพ่นให้เบิ่งแล้วก็ เครื่องก็อาจจะเสียงดังกันหน่อยก็เลย บ่ได้ใส่ไมค์นะครับผม ฟ้าก็ครึมๆเบิ่ง ว่านเขาไว้แล้วก็เดี๋ยวก็สิเข้าไปเอารถอีกครับผม เข้าไปเอารถรถอยู่บ้าน ไว้เฮ็ดคนเดียวพี่น้อง ครับผม เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม ขอบคุณเด้อครับที่เข้ามาเบิ่งขอบคุณหลายที่กดติดตามให้ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวมื้อหลังผมก็จะมาอัปเดตมันให้เบิ่งอีกรอบนึงครับผม มันหลังจากพ่นปุ๋ยแล้วพ่นปุ๋ยให้กับปุ๋ยทั้งใบแล้ว เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้แหละครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณเด้อครับขอบคุณหลายๆครับผม